สวัสดีครับ สำหรับท่านที่รับชมช่องวิถีมานะ ตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ผมก็ หาเวลามา ทำโต๊ะปลูกผักนะครับ ตัวนี้ใช้ กระเบื้องนะครับ กระเบื้องหลังคาเก่า ความยาวเมตรยี่สิบนะครับผม นะครับ ขนาดที่ผมทำนะครับ เป็น เมตรยี่สิบคูณสามเมตรนะครับใช้กระเบื้อง ใช้กระเบื้องอยู่เจ็ดแผ่นนะครับผม ตัวนี้ความสูงของโต๊ะเก้าสิบเซนนะครับ จากพื้นนะครับ ถึง ตรงนี้นะครับเก้าสิบ แล้วก็ผมวางกระเบื้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เจ็ดสิบเซนนะครับแล้วก็มี ตัวไม้ยูคานะครับเป็นทำเป็นคานนะครับ ผมใช้ไม้ยูคาลิปตัสนะครับผม แล้วก็มีไม้ไผ่ ก็คือวิธีการทำนะครับ ผมใช้ ระยะนะครับ ระยะ จากเสาแรกถึงเสาที่สองนี่นะครับ เมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ จากนี้นะครับก็คือตามกระเบื้องนะครับ ก็คือเมตรยี่สิบนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยาก ก็แต่ก็ใช้เวลาอยู่ ไม่รู้จะทนขนาดไหนครับ อันนี้ผมวาง ตัวคานรองนะครับ สามตัวนะครับไม้ยูคามันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ค่อยหาอะไรหนุนเอานะครับ เดี๋ยวผมจะ คุม ใช้ ผมมีผ้า ผ้าแยงเขียวนะครับมุ้งเขียวเนี่ยครับของเก่า เดี๋ยวจะมาปูแล้วก็เอาดินใส่ ตอนนี้ผม เอาผ้าแยงเขียวนะครับ ขึ้นมาวางทับนะครับ บนกระเบื้องอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินใส่นะครับวัสดุปลูกนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะวางนะครับ แนะนำ ให้เจาะรูกระเบื้องนะครับเพื่อระบายน้ำนะครับ นะครับ ผมเจาะไว้ เพราะว่าบางที กระเบื้องนะครับบางทีมันไม่ได้เอียงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้ไม้นะครับมันก็ค่อนข้างจะ มันก็ไม่ได้ระดับนะครับ แนะนำก็ให้เจาะนะครับผมก็เจาะไว้สองฝั่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินใส่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับตอนนี้ผม เอา ผ้าแยงนะครับ ปูแล้วนะครับ แล้วผมใช้ท่อ พี วี ซี นิ้วหนึ่งนะครับ ตัดมาล็อก ถ้า คิดว่าถ้ามัน ล็อกได้ไม่แข็งแรงก็อาจจะใช้ เชือกมาเย็บอีกนะครับ เพื่อให้มันแน่น เวลาที่ปูผ้า ผ้าเขียวนะครับ หรือผ้าแยงเนี่ยครับ คืออย่าเพิ่งล็อกนะครับ เอาดินค่อยๆไล่ใส่ก่อน พอไล่ดินใส่ชั้นล่างเสร็จแล้ว เราค่อย ค่อยล็อกหรือเย็บผ้านะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรั้งนะครับ มันจะดึง ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เหลือเติม เติมดิน แล้วก็ปุ๋ยหมัก แล้วเสร็จแล้วก็จะ หมักทิ้งไว้สัก สองสัปดาห์นะครับ ถึงจะเริ่มเอาต้นกล้ามาปลูกนะครับ ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผม อันนี้โต๊ะปลูกผักนะครับ ทำจากไม้ยูคา แล้วก็ไม้ไผ่ แล้วก็เศษ ผ้าแยงเก่านะครับ หรือผ้ามุ้งเขียวเรานะครับ อันเก่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ช่องวิถีมานะ เดี๋ยวได้ผลยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันนะครับว่า ปลูกผักจะได้กินไหม ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ